Trading Job.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สี่โมงเย็นนะคะ ก็เข้ามาถึงเหมือนเดิมค่ะ บีบกราฟมองเทรนนะคะ มองก่อนว่ากราฟสวยไหม มองว่าก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เนี่ย คือมีไส้ทิ้งเยอะๆแบบนี้เนาะ อืม ไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่เทรนก็เป็น sideway นะ ณ จุดจุดนี้เป็น sideway นะคะ อืม เอาไว้ก่อนดีกว่า ไม่มั่นใจ โอเค จี เจ น่าจะพอได้นะคะ เป็นเทรนลง แล้วก็เป็นเทรนลงมาเนาะ แต่ตอนนี้ ทำ ยอดเท่าๆกันก็ ออกเป็นแนว แล้วก็ออกไปข้างๆนะ ก็จะเป็นแนว sideway นะคะ ก็แนวต้านก็ดูที่ปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่เนื้อต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้น ดูที่เป็น พี เอ ด้วยนะคะ จะยิ่งดีนะคะ แต่ส่วนแล้วก็ถ้าเป็นเทรนก็ดูที่ส่งกราฟไปไกล แล้วกว่าจะกลับการทดสอบแนวที่เราเลือกอีกทีนี่เกิน สิบถึงสิบห้า แท่งนะคะ แต่ถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็น ไซเวย์ให้ดูที่เขา ถ้าเป็นแนวต้านนะคะ ให้ดูที่เขามียอด สอง ยอด อ่า ที่ทำแบบว่าใกล้เคียงกัน สอง ยอดขึ้นไป แล้วก็แนวรับก็ดูที่เป็นฐานนะคะ สอง ฐานขึ้นไปนะ ที่ทำใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้เราได้แนว อ่า สำหรับไซเวย์ให้เราเลือกเป็นแนว แนว basic นะคะ ไม่ใช่แนว calibrate เนาะ เอาเป็นแนว แนวขอบบนสุดนะคะ ที่เราเลือกนะ แล้วก็แนว แนวรับเนาะ เลือกที่ เนื้อต่ำ เอ่อ สูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่ปลายไส้ต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนต้องมีนะ กระดิ่งแจ้งเตือนนี่ต้องก่อนถึงแนวนะ ไม่งั้นเราเล่นหลายคู่ เดี๋ยวเรากลับไปไม่ทันนะคะ โอ้ อี เจ อี เจ เอาออกเลยนะ ยังไงเป็นไซด์เวย์ด้วย แดงเขียว แดงเขียวสลับกันแบบนี้ แล้วก็ ถือว่าไส้ยาวอยู่เนาะ แล้วก็ดูสิ ทิ้งไส้เยอะๆแบบนี้นะคะ เอาออกดีกว่านะ เพราะว่าถ้าไม่เอาออกแล้วเอาไว้เนี่ย เล่นแน่ๆนะคะ อืม นี้ เอ ยู เอ ยู เป็นเทรนลงมาแล้วก็เป็น sideway พักตัวเบาๆเล็กๆนะคะ กรอบแคบนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาตีที่แนว sideway นี่แหละ ทำไมเขาเป็น sideway กัน ก็แนวต้านนะคะ ชิดที่ปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่เนื้อต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้น แนวต้านมีแรงขายนะคะ แนวรับมีแรงซื้อเนาะ แล้วก็ แนวแนวรับนะคะ มีแรงซื้อก็ดูที่เนื้อสูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่ปลายไส้ต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้นที่เราเห็นที่เราเลือกนะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เป็น sideway เนาะ เราก็อันนี้กรอบแคบแคบเนาะ ย้อนแล้วไม่แบบ อันนี้มีความเป็นแนว แนว อ่า แนวรับนะ แล้วก็กลับมาเป็นแนวต้านอยู่นะ ณ ตอนนี้นะคะ ไอ ยู เจ อืม ยู เจ ก็มองว่าไม่สวยนะ อะไรไม่สวยเราเอาออกก่อนเนาะ เอาไว้ไม่ได้ค่ะ เอาไว้แล้วเล่นเลย อี ยู ขยายไปขยายมาก็ไม่ค่อยสวยนะ เนี่ย เนี่ย ทิ้งไส้เนี่ย คือไม่ใช่ไม่ค่อยสวยหรอก ไม่สวยเลยในสายตาเรานะ แต่ถ้าใครเล่นได้ถนัดการแบบสวิง ใครชอบแบบ swing trade นะ แบบ ก็จัดไปนะคะ แต่จอแบบว่า เทรดธรรมดาดีกว่า ไม่ชอบอะไรที่ตื่นเต้นมากนะคะ ก็ปลายไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้นสำหรับแนวต้านนะ แล้วก็ชิดที่เหนือต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้นนะคะ อันนี้เลือกแนว เป็นคาลิเบตเนาะ ดูที่เขาเป็น พี เอ อันนี้ก็เป็น พี เอ นะคะ เห็นไหม แดงคือเอเขียว เป็นแดงกินกิน นะคะ แล้วก็ ลงมา เป็นแท่งแข็งแรงสีแดงต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ สำหรับแนวรับเราก็เลือกที่แนวนี้เลย นะคะ ใช้โดจินะ เลือกนะ แล้วก็ชิดที่ เป็นแนวคาลิเบตนะคะ ชิดที่เนื้อสูงสุดของแนวหนึ่งเส้นและปลายไส้ต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้น เอา เอา ก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะ พี จี เจ แจ้งเตือน โอ้ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูนะ ดูก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบนะคะ พัดจะทะลุแนวหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้เนาะ จี ยู รู้สึกว่าจะเป็นตอนนี้ช่วงพักตัวกันนะคะ ก็พักตัวแล้วก็ตีตามที่เราบอกเลย เนื้อสูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และเอ้ยไส้สูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่เนื้อต่ำเอสุดของแนวหนึ่งเส้นสำหรับแนวต้านนะ แนวรับก็ นี่เลยค่ะ เนื้อสูงสุดของแนวหนึ่งเส้น และชิดที่ไส้ต่ำสุดของแนวหนึ่งเส้น ตีชิดเลยนะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ อันนี้เป็นโดจินะ เราเลือกที่โดจินะ อืม อันนี้เข้าไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ ปล่อยก่อนนะ ปล่อยไปก่อนนะคะ เราอย่าเพิ่งใจร้อน อี จี เทนขึ้นนะ ขึ้นแบบค่อยๆเลื้อยนะ ไม่ได้ไปแบบว่าสวิงลิงโก้นะ เอาตรงนี้เนาะ ตรงนี้หมายถึงนี่นะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นแนวคาลิเบตกลับมาทดสอบครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ผ่านเนาะ เราเลือกที่ใกล้สุดแต่ว่าส่งกราฟขึ้นไปได้ไกลเกิน สิบถึงสิบห้า แท่งนะ ไม่ใช่ใกล้แบบแท่งสองแท่งนะ ถ้าแค่แท่งสองแท่งอันนั้นต้องดูแรงแท่งเทียนต้องดู อะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ต้องใช้ความกล้าและความมั่นใจโดย โดยมากๆเลย แต่ว่าก็ไม่ ไม่แนะนำนะ เพราะว่า เราจะไม่เสี่ยงนะคะ เล่นแบบเสี่ยงๆเราก็จะไม่เอาเนาะ โอ้ รอนะคะ รอ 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 ช่วงรอเราก็ หาแนวก่อน หาเจอไหมเนี่ย ปรากฏว่าเราย้อนมาไกลมากแล้วนะคะ แล้วเราก็หาไม่เจอ เราก็ หาไม่เจอก็เอาไว้ก่อน อืม ลืมกดนะคะทุกคนขอโทษทีค่ะ ลุ้นก่อนนะ โอเคค่ะ ไม้นี้ชนะไปนะคะ ก็คืออันนี้จะดูว่ามีสาม สามแนวเนาะ อันนี้เป็น อ่า กรอบแนวของแนวไซด์เวย์นะคะ แล้วคราวนี้ไส้อะเขาทะลุขึ้นไป เราก็เลยต้องมาดูว่าแนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหน ก็คือตรงนี้นะ เราก็เลยมาตีไว้รอก่อนนะคะ ซึ่งพอ เขาปิดนะ แท่งนี้ปิดเป็นแท่งใหญ่ ซึ่ง ดูจากแรงเห็นไหมคะว่าตอนแรกมาเป็นแท่งใหญ่ แล้วก็มาปิดเป็นแท่งแดง แล้วก็แรงซื้อก็ผลักขึ้นไปได้อีก แล้วก็สามารถทำไป ไส้แรงเข้าจากตรง แนวบนนะ แล้วคราวนี้ ก็โดนตบลงมากลายเป็นแท่งแดง แต่ก็มีแรงแรงซื้อเข้าอยู่นะคะ พอแท่งเนี้ยเขาขึ้นไปถึงนี่เลย ขึ้นได้เยอะกว่าเดิม แต่ก็ยังปิด แต่ปิดอยู่ในแนวนะคะ ยังไม่ได้ปิดที่ใต้แนวแล้ว แล้วก็แท่งใหญ่กว่าแท่งก่อนหน้า มีแท่งเขียว ล้อมไว้ด้วยนะคะ ทำเป็นแซนด์วิชเลยเนี่ย ก็เป็นแท่งใหญ่แสดงว่าเป็นเขียวกลืนกิน มีแรงเข้าเยอะ คราวนี้เราก็เลยรอให้เขาลงมาที่แนวก่อนเนาะ มานี่มาใต้แนว มี reject ก็กดขึ้นนะคะ ก็ตามแรงนะคะ อันนี้จะจะใช้ตามแรงรูปแบบของแท่งเทียนด้วยนะคะ ก็ชนะไปค่ะ ขอแนวก่อนนะคะ เอ๊ะ จะมีเสียงน้องหมาทะเลาะกันนะคะ เราจะต้องแบบว่า นิดนึง อืม ลงมาไม่ถึงแนวนะคะ ปล่อยนะคะ ปล่อย อืม อ้าว ไปไหนเนี่ย <laughs> ตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้เราก็คือ เราเห็นแท่งเนี้ยเขาปิดบนแนวเนาะ ปิดได้เยอะ ปิดได้ห่าง ก็เลย อ่า รอให้เขาลงมาที่นี่ แล้วก็เลยกดนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็แพ้ไปเนาะ ก็คือด้วยแรงนะ แรงขายเยอะ ยังเป็นของแรงขายอยู่ แล้วก็ยังไม่ถึง อ่า เวลาด้วยนะ รอ รอวนไปค่ะ อันนี้นะคะ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะ อันนี้ลุ้นนะ ก็คือเขาลงมาในแนว แต่ว่าแรงขายอะ ที่แรงซื้อเขาเข้าตรงนี้นะคะ ตรงที่แท่งนี้เนาะ แท่งนี้เนี่ยมาเล่นไว้นะคะ ก็ตรงนี้ยังเป็นแท่งแดง แท่ง อ่า เล็กกว่าแท่งนี้นะ แต่เป็นรูปแบบลงอยู่ เป็นทวิเซอร์นะคะ แล้วก็ยังเป็นแท่งแดงใหญ่อยู่เนาะ จ๊อบก็เลย อ่า รอให้เขาขึ้นมาสูงๆ แล้วก็ให้ก็กด ก็คือมาที่เส้นแหละ แล้วก็เส้น เอส เอม เอ ห้า นะคะ แล้วก็กดลงเนาะ แล้วเขายังขึ้นมาอีก ก็เลยกดอีกไม้หนึ่งนะคะ เพื่อแก้ไม้เนาะ ก็สรุปว่าได้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะคะ ก็อันนี้เป็นดูจากแนวเหมือนกันนะคะ จากแนวนี้นะคะ แต่ว่าแรงเข้าจากตรงนี้ก็เลยยังไม่ถึงก็คือเลยกล้ากดนะคะ ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งค่ะอันนี้มีเขามีแนวซ้อนที่สามารถรวบเป็นแนวเดียวกันได้นะคะ แต่ว่าไส้อันนี้ยังมาไม่ถึงเนาะ ยังเล่นแค่ปลายไส้ของแนวนี้อยู่นะ เราก็จะดูที่แนวนี้ก่อนนะคะ โอ้แรงขายมาแรง มาละ จะกดข้ามแท่งนะคะ กดแล้วนะ เมื่อกี้เขามี reject ขึ้นไปถึงแนวเลยนะ แนวบนนะ แต่ว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก็ใกล้แนวแล้วเช่นกันนะ อันนี้ก็ต้องลุ้นอีกเนาะ อือหือ แก้ไม้นะคะ ดันไปได้ข้างบนเลยนะคะ อันนี้ แก้ยังไงก่อน <laughs> แก้ยังไงให้ได้จุด <laughs> ที่ไม่ดีกว่าแนวแนวแรกเนี่ย โอ้ย ใจคอ ขึ้นไปเถอะ โอเค สองไม้นี้ก็ชนะไปนะคะ ก็คือ ตรงเนี้ยจริงๆเขาก็มาทดสอบหลายรอบละ แต่แรงแรงขายอะ ไอแรงซื้อเลยเนาะ แนวรับก็จะมีแรงซื้อนะคะ แรงซื้อก็คือแรงซื้อเข้าที่แนวปลายไส้ของแท่งนี้นะ แล้วก็แท่งนี้มาเล่นไว้ละ แล้วก็ยังทิ้งไส้ขึ้นไปปิดได้ข้างบนเลย บนเนื้อนี้นะคะ แต่ว่าเป็นยังเป็นปลายไส้ของอันนี้เนาะ แล้วคราวนี้จ้าก็เลยขยับมาเป็นแนวคาลิเบตนะ ของอันนี้ไว้เนาะ แล้วก็คราวนี้เขาก็ไม่เล่นกันหลายแท่งแหละ แต่ว่าทุกแท่งก็ยังปิดอยู่บนแนวเส้นนี้นะ ที่เป็นแนวปลายไส้ของแท่งของแท่งโดจินี้นะคะ ก็คราวนี้แท่งนี้ปิดเป็นโดจิ แต่ว่าขึ้นไปข้างบนก็บ่งบอกว่าเป็นบ้านของแรงขาย แรงขายเยอะอยู่ แต่ว่าแรงขายอยู่บนนี้นะคะ พอคราวนี้เขาปิดได้บนแนวอีก พอแท่งนี้เราก็รอดูก่อน เพราะว่าแท่งนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว พอแท่งนี้เขาลงมาประมาณนี้คือเนื้อของแท่งนี้ของโซนนี้นะคะ ของแนวของแนวเนื้อของแท่งคู่นี้นะคะ เขาปิดได้บนแนว ก็เลยแท่งถัดมาเราก็เลยคิดว่าแรงแรงซื้อเขาเข้าจากตรงแนวเนื้อนี้ ก็เลยต้องรอให้เขามาถึงแนวเนื้อนี้ พอเขามาถึงในครั้งแรกอะเขามีรีเจ็คขึ้นไปเลย แรง ก็เลยพอเขาลงมาอีกก็กด คราวนี้เขาลงมาเยอะกว่าเดิม ลงมาเยอะกว่าเดิมแล้วก็เลยกดแก้ไม้ แต่ด้านกลับไปขึ้นไปติด ข้างบนกว่าอีก แต่ก็ยังอยู่ในแนวเนาะ <laughs> ก็ ตอนแรกก็เริ่มกลัวนะ เพราะว่าเริ่มหวั่นใจ เพราะเราไม่ได้ที่ปลายไส้ไง ก็เลย ลงมาเข้าลงมาโชคดีเข้าลงมาที่ปลายไส้ลงมาแรง แล้วก็เลยโดนดีดกลับไปแรงอยู่ ก็เลยชนะไปนะคะ ตอนสองไม้นี้ รอดนะคะ สรุปนะคะวันนี้เทรดไปทั้งหมดหกไม้นะคะ ชนะสี่แพ้สองนะคะ ก็จบงานไปนะคะ ถูกใจการตีแนวการเทรดของจ็อบนะคะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่จ็อบลงนะคะ และขอขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ